โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ พามาทำของเล่นใหม่นะฮะ คือผมไปได้หมวกกันน๊อคมาใหม่นะฮะ เป็นหมวกกันน๊อคของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการติดฐานกล้องนะฮะ เพื่อที่จะติดตัวกล้อง GoPro ใส่กับคางของหมวกกันน๊อคนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูหมวกกันน๊อคกันก่อนนะฮะของเดิมนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือของเดิมนะ ที่ผมใช้มาประมาณ สามปีกว่าแล้วนะฮะ ก็ว่าจะปลดประจำการหมวกใบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพามาติดตัวตัวนี้นะฮะ ตัวฐานกล้องนะครับ ติดกล้องนะครับ เป็นฐานของตัวนี้นะครับ ของหมวกใบใหม่นะฮะ นะครับ ก็ได้มาเพิ่งซื้อมานะฮะ เป็นหมวกของยี่ห้อนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาทำฐานกล้องนะฮะ ฐานกล้องของตัวนี้ก็จะแปะตัวนี้เข้านะฮะ โดยใช้อีพ็อกซี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ มาปั้นเป็นรูปเหมือนกับตัวนี้นะครับ เหมือนกับของเดิมนะฮะ ก็จะติดที่เดิมเลยตรงนี้นะฮะ ตรงปลายคางนะครับ ปลายคางของหมวกกันน๊อคนะครับ อุปกรณ์ก็ มี ไม่เยอะนะ มีประมาณ สองสามอย่างนะฮะ ที่ต้องใช้ต้องต้องเตรียมนะฮะ ก็มีหนึ่งก็คือฐานกล้องนะฮะ ตัวตัวแรกที่จะใช้เป็นตัวยึดกับกล้องนะครับ ถัดมานะฮะ ก็จะมีกระดาษกระดาษกาวนะฮะ เป็นกระดาษกาวนะฮะ ที่จะใช้แปะกับหมวกก่อนนะฮะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อ่าเขาเรียกอะไร ไม่ให้อีพ็อกซี่ติดกับหมวกนะฮะ ไม่ให้เสียหมวกกันน๊อคนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็จะมีสีสเปรย์นะฮะ เป็นสีแดงนะครับ นี่นะฮะ เป็นสีแดงนะฮะ นะครับ เป็นก็อาจจะถ่ายทำมืดหน่อยนะฮะ แล้วเนี่ยนะฮะ ต่อไปครับ ก็จะเป็นเทปกาวสองหน้านะครับ เพื่อที่จะมาใช้ติดกับตัวอีพ็อกซี่กับหมวกกันน๊อคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงกันบ้างนะฮะ วิธีทำก็ง่ายๆนิดเดียวครับ แค่เอาอีพ็อกซี่มาผสมนะครับ ส่วนผสมสองอย่างนี้มาผสมกันนะครับ ให้เข้ากันแล้วก็เอามาแปะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับไปเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ ทุกคน อันดับแรกนะฮะ ก็จะทำการแกะ ตัวกระดาษกาวก่อนนะ แป๊บนึงครับ ต่อไปนะฮะ ผมก็จะเอากระดาษกาวตัวนี้นะฮะ มาปิดตัวนี้ไว้นะฮะ ก่อนที่เราจะปั้นทำเป็นฐานมาแปะนะฮะ ป้องกันหมวกกันน๊อคเสียนะฮะ เพราะว่าถ้าเอาอีพ็อกซี่มาติดโดยตรงเนี่ย ก็จะทำให้หมวกกันน๊อคที่มันมันจะทำให้หมวกกันน๊อคเสียหายได้นะฮะ ก็ก็ใช้กระดาษกาวนี่ก่อนนะฮะ มาแปะก่อน ก่อนที่จะปั้นอีพ็อกซี่ใส่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับขั้นตอนต่อไป ก็แปะไปเรื่อยๆนะแปะไปเยอะๆเลย ไม่ต้องสวยงามนะครับ <laughs> ตอนนี้ขั้นตอนนี้ไม่ต้องสวยงามนะ เพราะยังไงเราก็ต้องแกะออกนะครับ คือเราแกะป้องกันอีพ็อกซี่เลิกติดกับหมวกกันน๊อคเฉยๆนะครับ แปะไปเยอะๆเลยนะฮะ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับจะเอาอีพ็อกซี่นี่ออกมาผสมนะโอเคก็เดี๋ยวจะตัดอีพ็อกซี่ออกมาเพื่อที่จะทำการปั้น ก็เดี๋ยวไม่ต้องเยอะนะฮะก็ผมจะแบ่งเอาอย่างละครึ่งครึ่งนะฮะอีพ็อกซี่นี่ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปได้นะฮะก็จะมีขายอยู่ตามร้านทั่วไปนะครับโอเคได้มาสองก้อนอย่างนี้แล้วนะฮะก็มาปั้นกันเลยดีกว่าปั้น สองก้อนนี้ให้เข้ากันนะฮะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะเล่นไปเรื่อยนะฮะจนกว่าอีพ็อกซี่จะเข้าผสมกันได้ดีนะฮะเวลาติดก็จะติดตรงฐานล่างนะฮะให้มันสูงๆขึ้นมานะฮะฐานบนก็จะแปะแค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจริงๆถ้าใส่กล้องมันต้องแหงนขึ้นบนนะฮะเพราะตอนเวลาเราสวมหมวกกันน๊อคเข้าไปนะฮะเราจะต้องอยู่ในท่าก้มนิดนึงนะฮะมันก็จะพอดีกับกล้องที่ว่าตรงนะครับถ้าเกิดว่าเอาฐานต่ำฐานล่างต่ำกว่าฐานบนเนี่ยกล้องมันก็จะก้มลงลงเยอะเกินไปนะครับก็จะไม่โดนเวลาเราถ่ายวิดีโอมามันก็จะกล้องมันก็จะก้มลงล่างหน่อยเยอะไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเขาเรียกว่าต้องติดกับฐานล่างนะฮะให้มันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กล้องมันก้มนะครับเพราะว่าตัวคางของหมวกนอกเนี่ยฮะมันก้มเยอะเกินไปนะฮะจะถ่ายออกมาไม่ดีนะครับ เวลาเราถ่ายนะครับสึกร้อนแล้วนะ น่าจะเข้ากันแล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวมาติดกันเลยดีกว่านะครับก็แปะๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังนะครับที่จริงมันต้องมีกระดาษทรายมาขัดอีกทีนึงนะฮะ มาแต่งอีกทีนึงตอนแห้งนะฮะตอนแห้ง แล้วค่อยมาแต่งกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคก็แปะเลยดีกว่าครับ โอเคตอนนี้ก็แปะกับหมวกเลยเล็งให้มันตรงๆกับปลายจมูกนะฮะ โอเคครับต้องเล็งก่อนนะฮะทุกคน เล็งให้มันตรงๆกับปลายคางของเรานะฮะเพื่อที่จะกล้องจะได้ไม่เบี้ยวนะฮะเวลาเราติดกล้องเข้าไปนะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ แต่งให้มันสวยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดข้างออกแล้วกัน ตรงข้างนี้ออกนะฮะ หาอะไรแข็งๆมาตัดนะ ก็แต่งให้มันสวยงามนะฮะ ตามใจชอบของเรานะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ แห้งแล้วก็จะเอากระดาษทรายมาแต่งอีกทีแล้วกันนะครับ ขอลิงก่อนนะฮะ ตัดไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องเอากระดาษทรายมาขัดอีกทีนะฮะ เพื่อความสวยงามนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีนะฮะ ส่วนสีทำไมผมถึงเลือกสีแดงนะฮะ เพราะว่าตรงปลายจมูกตรงนี้นะฮะ ตรงปลายจมูกของของหมวกกันน๊อคตรงนี้นะครับ มันเป็นสีแดงนะฮะ ก็เลยเอาสีให้มันเข้ากับ หมวกกันน๊อคนะครับ ก็เลยต้องเลือกเป็นสีแดงนะครับ จะแต่งดีๆนะ แต่งให้มันเนียนๆนิดนึง เพราะว่าเวลาเอากระดาษทรายมาขัด ก็จะได้ไม่ต้องขัดเยอะนะครับ ตรงนี้นะผมจะแต่งให้มัน slope เยอะๆนะฮะ ให้มันเอียงประมาณนี้เลยนะครับ เอียงประมาณนี้เลย ตอนเราขับรถมันมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้อง ตั้งตัวนี้ให้เอียง ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ให้มันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดลงอีก กดลงให้มิดให้ชิดกับข้างล่างเลย ที่ปั้นมาครึ่งหนึ่งเนี่ยเหลือเยอะเลยนะฮะ ที่แรกนึกว่าไม่พอนะครับ ก็ถ้าใครคิดจะทำนะฮะ ก็เอายังไม่ถึงครึ่งดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาครึ่งหนึ่งเนี่ยสองก้อนมาปั้นรวมกันเยอะนะฮะ เยอะอยู่ ต้องตัดออกนะฮะ เยอะอยู่ประมาณนี้เลย ที่ตัดออกนะครับ <laughs> ที่ตัดออกนะครับ ก็แต่งให้มันสวยๆไปเลยนะฮะ ตอนนี้ ตอนที่ยังไม่แห้งนะครับ เพราะว่าเวลาแต่งด้วยกระดาษทรายจะได้ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ ที่จริงถ้าได้มีดมาปาดก็น่าจะดีนะ <laughs> น่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมไม่มีมีดนะฮะ ก็เลยใช้กระดาษของกาวสองหน้านะฮะ มาปาดแทนนะครับ พยายาม จัดให้มันดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอียงครับ มันจะไม่สวยเอานะฮะ ก็ถ่ายมืดแล้วนะครับ กว่าจะได้มาถ่ายวิดีโอวิดีโอนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะออกมาดีหรือเปล่านะ ภาพ จะโอเคหรือเปล่านะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนลงวิดีโอนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมทำ พยายาม ตอนนี้ก็พยายามแต่งแบบเล็ง <laughs> กลัวมันจะเบี้ยวเอานะครับ ก็ใช้ระดับสายตาของตัวเองนะ <laughs> ในการจัดแต่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็น่าจะตรงแล้วนะครับ เท่าที่ดูจากสายตานะ น่าจะตรงแล้วแหละ ก็เดี๋ยวมารออ่า อีพ็อกซี่แห้งอีกทีหนึ่งนะครับ พอ อีพ็อกซี่แห้งก็เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะ คือจะแกะออก เราก็จะแกะกระดาษกาวออกด้วยนะฮะ กระดาษกาวที่เราแปะเนี่ยฮะ แกะออกด้วย แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ก็จะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ การแต่งของตัวนี้นะฮะ แต่งยังไงนะครับ ไม่แน่ใจว่ากระดาษทรายที่บ้านเหลือหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าซื้อมาหรือเปล่านะ ตอนที่ไปซื้อ ของมาก็ลืมซื้อกระดาษทรายมาขัดมาไว้ขัดนะฮะ พวกนี้ เดี๋ยวก็มาดูอีกทีหนึ่งมาแต่งกันอีกทีหนึ่งแล้วกันพวกนี้นะครับ ก็อีพ็อกซี่เนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็แข็งนะครับ น่าจะแห้งไวอยู่ตัวนี้นะฮะ ผิวกาว นะฮะ ในใน วิธีใช้ของ ของเขาที่ให้มานะฮะ เขาบอกว่า ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ กาวก็จะแห้งแล้วนะ พื้นกาวก็จะแห้งแล้วนะครับ แต่ผมก็ วันนี้ก็ดึกแล้วประมาณเวลาตอนนี้ประมาณ สามทุ่มแล้วนะฮะ สามทุ่มสิบสองนาที ก็ถ่ายในช่วงหลังเลิกงานด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรอให้มันแห้งดีๆก่อนกว่านี้ดีกว่าครับ ก็ใช้เวลาประมาณ คืนหนึ่งแล้วกัน พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะมาแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ พรุ่งนี้นะฮะ ไม่มั่นใจเลยนะฮะ ว่ามันตรงหรือเปล่า น่าจะตรงนะครับ น่าจะตรง ก็ใช้สายตานะฮะ ระดับสายตาในการเล็งนะฮะ <laughs> ก็น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวเขาปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ
โอเคก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องที่ทำค้างไว้เมื่อวานนะฮะ เป็นฐานกล้องนะครับ วันนี้ก็จะมาทำต่อนะฮะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ทำนะฮะ วันนี้ก็แข็งตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะฐานกล้องที่หมวกกันน๊อคกันนะฮะ โอเค เรามาดูการทำขั้นตอนต่อไปกันดีกว่านะฮะ โอเคครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะมาแกะ ฐานกล้องนะฮะที่เราทำค้างไว้เมื่อวานนะฮะ ตอนกลางคืนก็จะมาแกะตัวนี้กัน โอเคครับ สติกเกอร์หลุดเลย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรครับ นี่นะฮะ ก็ลอกออกแบบง่ายๆเลย ก็คือแกะกระดาษกาวที่เราแปะตั้งแต่ที่แรกออกเลยนะฮะ ก็จะลอกออกง่ายนะฮะ มาแกะกระดาษกาวออกทีหลัง แต่งขอบนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาแต่ง ผมใช้กรรไกรแต่งนะฮะ ก็มาแต่งขอบกันอีกรอบ คือเมื่อวานนี้ลืมซื้อกระดาษทรายมาขัดนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะใช้กรรไกรนี่แหละแต่งขอบนะครับ แต่ง ให้มันเป็นรูปสวยๆหน่อยนะฮะ ค่อยๆขูดออกทีละนิดนะครับ เวลามันแห้งมันจะแข็งมากเลยนะฮะ ตัวนี้บ็อกซี่นะฮะ โอเค ก็ประมาณหนึ่งนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ นี่นะครับก็ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะไม่เรียบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นรอยกระดาษกาวอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็คือจะพ่นสีทับอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นสีแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพ่นสีกัน เดี๋ยวก่อนอื่นขอแปะกระดาษกาว ไม่ให้มันสีมันโดนตัวฐานกล้องก่อนนะฮะ แป๊บนึงครับ จะแปะกระดาษกาวปิดไปเลยนะฮะ ตรงกล้องนะครับ เสร็จแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ปิดตรงที่เราจะ ไม่ไม่ต้องการที่จะพ่นนะฮะ ก็ปิดไปนะฮะ ตรงฐานกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวไปพ่นกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่แขวนก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะไปหาเอาราวผ้าเก่าๆมาแขวนไว้นะฮะ โอเค สักครู่นะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ราวตากผ้าแล้วนะ เราจะมาพ่นสีกันนะครับ ออกไปพ่นข้างนอกนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็รอสีแห้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสีแห้งก่อนนะฮะ โอเคครับทุกคน ก็หลังจากที่พ่นสีเสร็จนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะฮะ ก็ให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะมาแกะกระดาษกาวออกนะครับ ที่จริงยังแห้งไม่สนิทนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หน้าตาของฐานกล้องนะฮะ ที่ทำตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะฮะ ก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาติดที่หมวกกันน๊อคกันนะฮะ แล้วก็จะเดี๋ยวขอติดใส่หมวกกันน๊อคก่อนแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็จะออกไปลองข้างนอกกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการติดฐานกล้องนะครับ ใส่กับหมวกกันน๊อคแล้วนะฮะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเทปกาวสองหน้านะ ก็เดี๋ยวใช้เป็นยี่ห้อนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูว่ายี่ห้อนี้จะดีหรือเปล่านะ ปกติผมจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ มาดูกันว่ามันจะติดทนแน่นหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมสีแดง ขีดสีแดงตัวนี้นะฮะ กับตัวนี้ สีสเปรย์ที่ใช้เป็นสีแดงนะฮะ ตัวนี้นะฮะ มันจะเข้ากับสีสติกเกอร์พอดีเลยนะครับ ก็เลยเลือกสีแดงมานะ เมื่อวานที่ไปซื้อสีนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็มาแปะกาวก่อนครับ อันดับแรกก็จะแปะกาวก่อนนะฮะ แปะกับตัวนี้นะฮะ ตัวหลังฐานกล้องนะฮะ ที่เราทำ นี่ก็จะใช้กรรไกรมาช่วยนะฮะ ในการตัด นี่นะก็ ติดกาวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดที่หมวกกันน๊อคกันนะ มันจะมีตัวรองกาวอยู่ เดี๋ยวเราแกะรองกาวเราก็จะแปะที่หมวกกันน๊อคกันนะครับ โอเค เรามาแปะที่หมวกกันน๊อคกันนะฮะ ก่อนจะแปะก็ ลองดูก่อนนะครับว่า เราแปะไว้ตอนไหนที่แรกนะครับ ก็เล็งให้มันตรงๆนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ฐานกล้องนี่นะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองกล้องแล้วก็ลองไมค์กันนะฮะ ไมค์ส่วนไมค์นะผมใส่ไปแล้วนะฮะ เมื่อวาน ใส่ไปในหมวกนะครับ นี่ก็จะเป็นสายไมค์เสียบกับกล้อง นะครับ โอเค ลองเอากล้องมาติดดูนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นการติดกล้องนะฮะ ก็จะ กล้องจะแหงนขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ ต่อตอนที่เราใส่หมวกกันน๊อคมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะฮะ กล้องก็จะตั้งตรงพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เวลาติดฐานกล้องก็ติดให้มันแหงนขึ้นอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่ได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆนะฮะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีติดตั้งง่ายๆนะฮะ ของตัวฐานกล้องติดหมวกนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่มีวิธีที่ ทำง่ายกว่านี้ หรือว่ามีวิธีแบบว่าทำแบบ รวดเร็วกว่านี้นะฮะที่สวยกว่านี้ หรือว่ามีที่ติดตั้งที่อื่นตรงไหนบ้างนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะฮะ ก็พูดคุยกันได้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปลองกล้องอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ